สวัสดีครับ เกษตรสมัครเล่นวันนี้จะให้ดู วิธีปลูก แก้วมังกรนะครับ ปลูกไม่ยากเลยเอามาวางวางไว้ ตามริมกำแพงนะครับ มันก็ขึ้นมาเอง ใครปลูกแก้วมังกรแล้วไม่ขึ้นก็ ไม่ต้องไปปลูกอะไรแล้วครับ นี่ครับ ไม่ยากครับ ไม่ต้อง ดูแลอะไรสักอย่าง เอาวางวางวางไว้เดี๋ยว รากมันก็เกาะมันก็ขึ้นมาเอง เดี๋ยวหน้าฝนนี้เราเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ดู ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า มันเริ่มป่วยเป็นโรค เดี๋ยวเราจะตัดทิ้งนะครับ แต่นี้ให้ดูด้านหลังว่ามันปลูกไม่ได้ยากเลยเห็นไหมครับ เราเอาวาง วางติดกำแพงติดข้างฝาไว้มีต้นไม้ก็ติดต้นไม้ไว้นะครับ มีพื้นที่ตรงไหนแล้วก็ไปวางวางวางไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาเอง ให้ธรรมชาติดูแลมันไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรสักอย่าง อันนี้เอา พิงต้นไม้ไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้มันเริ่มป่วยครับ เป็นเชื้อรา เราจะทำการตัดทิ้ง ตัดไปทิ้งที่อื่นนะครับ ไม่งั้นมันจะลามต่อไปต้นอื่น นี่นะครับ ตัดทิ้งเลย เดี๋ยวเราจะไล่ตัดทั้งหมดนะครับ ที่มันเป็นเชื้อรา เดี๋ยวมันจะเป็น พาหะไปสู่ต้นอื่นต่อไป นี่เราได้กินลูกกับมันหลายกิโลแล้วนะครับแถวนี้ วางวางทิ้งทิ้งไว้ตามกำแพงนะฮะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งมันนะครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ ไว้ตอนมัน มีลูกเดี๋ยวเราจะถ่ายดูใหม่ครับ สวัสดีครับ